Nungguin ya.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ที่เข้ามารับชมช่องนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ ก็วันนี้ก็ จะพามา ดูเทอร์โบครับ เทอร์โบของรถเกี่ยวนะครับ เจ้าเงินล้านของผมเองนะครับคันนี้ ก็เทอร์โบเดิมมากับมันก็เป็นโฮเซีย HX40 นะครับนี่ นะครับโฮเซีย HX40 นะครับ ก็คือเทอร์โบลูกนี้นะครับเป็นเทอร์โบ standard เทอร์โบของโรงงาน โครงหลังมันจะไม่วีดนะครับโครงหลังมันจะไม่วีดเหมือนรถอู่ทั่วไปที่พวกพี่ๆน้องๆที่ เพื่อนๆได้ดูนะครับ มันจะวีด แต่ตัวนี้ของ standard โรงงานนะครับมันจะไม่วีดนะครับ ทีนี้ผมก็เลยได้สั่งของ โครงหลังซิ่งนะครับโครงหลังซิ่งมาใส่ตอนนี้ก็รอแต่โครงหลังนะครับ โครงหลังนะครับรอแต่โครงหลังมาใส่ นะครับ โครงหลังก็ ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้ครับหนักมาก หนักมากนะครับโครงหลังนี่หนักมาก โครงหลังโรงงานนะครับ เพราะว่ามันไม่วีดผมอยากให้มันวีดนะครับแล้วก็มีปู้หน่อยๆนะครับ ก็เลยสั่งโครงหลังมานะครับ ต้องขอบคุณพี่เก๋นะครับพี่เก๋ นะครับพี่เก๋ท่าพร้าวนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงรายเชียงใหม่นะครับแกได้ ทำโครงหลังให้นะครับรุ่นนี้จะไม่มีนะครับต้องสั่งทำพิเศษนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อที่พี่เก๋นะครับพี่เก๋ท่าพร้าวนะครับเพจแกเก๋ท่าพร้าวนะครับเทอร์โบซิ่งนะครับ เข้าไปได้นะครับตอนนี้ก็ถอดรอครับแกส่งของมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ถอดรอ มาก็จะใส่ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า มันจะเป็นยังไงมันจะดังยังไงนะครับ ตอนนี้รถเกี่ยวก็ พร้อมนะครับ พร้อม 100% นะครับ ใส่เทอร์โบเข้าไปก็ 100% นะครับพร้อมแล้วนะครับ พร้อมรองรับการเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้ข้าวก็ นอนรอล้มรอแล้วนะครับ ล้มรอแล้วข้าวผมเอง ข้างหน้านั้นข้าวผมเองนะครับที่อยู่ในบริเวณ ล้อมรอบ ที่ของผมนะครับ ข้างหน้านะครับ รถเกี่ยวก็พร้อมนะครับตรงนี้ก็ ล้อสางข้าวก็ใส่ PVC เรียบร้อยนะครับ หนวดกุ้งแล้วก็ตั้งองศา ตั้งเหลี่ยมตั้งลายเรียบร้อยนะครับ นะครับ ตั้งเหลี่ยมตั้งลายให้เรียบร้อยนะครับถ้าใครท่านใดสงสัยอะไรก็ทักเฟซมาได้นะครับดินทรัพย์สิงห์ทองนะครับ พอมีอะไรที่จะแนะนำได้ผมก็จะแนะนำนะครับ เชิญได้นะครับ เชิญได้เชิญได้ นี่ อยากลองช่วงล่างใหม่นะ ช่วงล่างมันจะสั้นๆนะผมกลัวมันกระดก มันต้องกระดกอยู่แล้วแหละ มันสั้นครับช่วงล่างมันสั้น ไม่เป็นไรครับมันวิ่งได้เหมือนเดิม สุขใจหลายรถบ่มีงวดนะแก้ว นะครับ เทรลเลอร์ก็เสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่ใส่บันไดกับปูไม้นะครับ โอเคครับ ก็ให้พี่ๆน้องๆรอชมว่าใส่มาแล้วจะเป็นยังไงนะครับรอดูกันคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็รออะไรมาก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เพียงสั้นๆนะครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องนายดินดั้มซิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ